ครับ สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจปลูกทุเรียนนะครับ คือมื้อนี้นะครับ ผมสิมาเว้าเรื่องการปลูกทุเรียนนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ก็คือ เป็นสิ่งที่ปลูกยากพอสมควรนะครับ แต่ผู้ที่รู้จักหลักการแล้วก็คือบ่ยากนะครับ สำหรับผู้ที่รู้จักหลักการ นี่ครับคือทุเรียนได้เดือนหนึ่งนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ เป็นยอดกำลังงามนะครับ ในการแตกยอดของทุเรียนนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ การบำรุงดินนะครับ นี่คือการบำรุงดินครับ การใส่ปุ๋ยบำรุงดินนะครับ แต่ละพื้นที่สิบ่คือกันนะครับ สำหรับการดูแลการรักษา แล้วแต่พื้นที่ บ่ว่าสิเป็นที่ลุ่มนะครับ หรือเป็นที่เนินนะครับ เป็นที่เนินสูง หรือว่าเป็นเขตภู ร่มภูนะครับ การป้องกัน การดูแลสิบ่คือกันนะครับ ในการปลูกทุเรียน ในหลักการนะครับ การให้ปุ๋ยในช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนหนึ่ง ก็คือการให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งเล็กน้อยนะครับ ที่มาเว้าเรื่องการใส่ปุ๋ยของแต่ละพื้นที่นะครับ นี่คือเป็นทุเรียนในเขตอำเภอน้ำยืนนะครับ อำเภอน้ำยืนก็สิมีหลายพื้นที่นะครับ ที่พื้นที่บ่คือกันนะครับ บางครั้ง บางที่นะครับ ก็เป็นทุเรียน เป็นพื้นที่ภูเขาไฟนะครับ แต่พื้นที่นี้นะครับ ที่ห่างจากอำเภอน้ำยืนมาประมาณ 8 กิโลนะครับ ที่พามาเบิ่งนะครับ พามาชมในการความเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ การบำรุงรักษา บำรุงดูแลนะครับ ผมจะพาไปเบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ครับ มาทางพี้นะครับ ก็คือเป็นทุเรียน 1 ปีนะครับ ทุเรียนได้ 1 ปีนะครับ สำหรับทุเรียน 1 ปีนะครับ เบิ่งยอดที่สมบูรณ์นะครับ กำลังสมบูรณ์ นี่คือยอดที่สมบูรณ์ การให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยเพื่อบ่ให้ดินแข็งนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ ให้ใส่เป็นแกลบดำนะครับ แกลบดำมากลบเหง้านะครับ ให้ปุ๋ยเคมีเล็กน้อยนะครับ ผสมปุ๋ยชีวภาพนะครับ หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มาโรยตามรอบ ตามในเขตใบนะครับ โรยพอสมควรนะครับ สำหรับปีหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนปีหนึ่ง ก็ขอให้ใส่ประมาณครึ่งแก้วนะครับ ผสมกันแล้วได้ครึ่งแก้ว 10 มื้อหรือ 20 มื้อใส่เทื่อหนึ่งนะครับ ฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับ ก็ให้ปุ๋ยทางใบนำนะครับ เพื่อผสมผสานกันนะครับ สำหรับหญ้านะครับก็เอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันแสงแดด ประมาณห่างจากลำต้นนะครับ จากใบประมาณเมตรหนึ่งหรือ 70 เซนนะครับ หรือตรงพุ่มนะครับ ตรงพุ่ม นี่คือเป็นสำหรับหน้าแล้งนะครับ เพื่อว่าบ่ให้แสงแดดนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ คือตัวนี้ถอนออกเลยก็ได้นะครับ เป็นบริเวณนี้ถอนออกเพื่อให้ต้นทุเรียนได้เดินรากได้ดีนะครับ ถ้าทุเรียนเดินรากได้ดี ยอดบ่ว่าแตกกิ่งแตกงานะครับ ก็สามารถเดินได้สวยงามนะครับ นี่ครับคือการให้ปุ๋ยนะครับ สำหรับทุเรียน 1 ปีนะครับ ผมก็พามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งเพื่อหาประสบการณ์นะครับ แนะนำพี่น้อง หรือว่าการแก้ไขปัญหานะครับ คือผมแก้ไขปัญหาปลูกมาทุเรียนมานะครับ ก็คือมาทดลองนะครับ บางคนก็ฟังตามเพิ่นเว้านะครับ ปุ๋ยก็บ่ต้องใส่นะครับ ใส่เล็กๆน้อยๆ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ผมบ่ใส่ปุ๋ยประมาณ 5-6 เดือนนะครับ แต่ที่จริงแล้วต้องใส่ปุ๋ยจากเริ่มต้นนะครับ จากเริ่มต้นปลูกใหม่นะครับ เพื่อให้อาหารไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ปุ๋ยชีวภาพนะครับ เล็กๆน้อยๆ อ่อยกันไปนะครับ คะกันไป รดน้ำให้สม่ำเสมอนะครับ สำหรับการรดน้ำนะครับ ตัวนี้มันเป็นดินเหนียวนะครับ ที่ดินตรงนี้เป็นดินเหนียว เป็นดินเหนียวดินร่วนนะครับ ผมก็ให้น้ำเป็นเวลาประมาณตี 4 นะครับ ผมลุกให้น้ำ เพื่อสิได้มาให้แสงแดดมาถึงในตอนเช้าตอนกลางวันนะครับ นี่คือการให้น้ำ เปิดน้ำใส่มื้อหนึ่งก็ประมาณ 30 นาทีนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าดินแห้งก็เป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็ มาตรวจสอบอย่างอื่นนะครับ ก็คือให้ถอนหุ่นนะครับ มาถอนหญ้าออกเป็นช่วงนะครับ ก็ให้เบิ่งตามกาลเวลาของหญ้านะครับ ถ้าหญ้าขึ้นสูง เราก็ถอนออกนะครับ เพื่อให้เดินรากได้สะดวกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอแนะนำไปเพียงแค่นี้นะครับ การแชร์ประสบการณ์ ถ้าหากว่ามีผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่ให้ข้อมูลได้นะครับ ผมก็ขอเรียนรู้จากพี่น้องคือกันนะครับ จากเกษตรกรผู้ที่มีความรู้เก่งกว่านะครับ เก่งกว่าผมอีกนะครับ ผมก็ขอเอาประสบการณ์จากพี่น้องไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ